สวัสดีครับ มื้อนี้เราสิมายกกุ้งนะครับเนาะ ได้เหยื่อนี่บ่มีหยังหลายดอกครับ หัวอาหารปลาดุก ใบ ใบ ใบยายตุ สะดุ้งใส่แบบนี้นะครับ มุ้งมีแปดอัน ใส่ไว้กับยามมื้อเช้าพู้นล่ะเนาะ จั่งยามแม่นบ่ยายตุ
แม่น
เอ้า คือสิโยนถิ้มหั่น
ใส่ผสมไปโลดเนาะ
นี่ล่ะครับสาเรา กับบรรยากาศยามมื้อแลงวันพฤหัส ได้บ่บุนี่เขาเจ้าเอาไปกินหลายแล้ว บ่มีไผดอกเจ้าของนาเพิ่นนี่ล่ะ <laughs> นี่ล่ะเจ้าของนาเพิ่น ยามเด้นี่อยากให้น้องน้องชายอยากอ้างน้องชายนะครับ เบิ่งผลมื้ออื่นเช้าสิเป็นจั่งใดโอเคครับ เดี๋ยวใส่เหยื่อแล้วแล้วก็สิเอาใส่ให้เบิ่งนะครับ แล้วก็จั่งมาลุ้นกันมื้ออื่นเช้านะครับ ครับ อันนี้เราก็ใส่เหยื่อแล้วแล้วนะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วเหยื่อหัวอาหาร วิธีการใส่ยายตุใส่ให้เบิ่งหลังแรกทั้งเบิดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดหลัง นี่ใส่ให้เบิ่งหลังแรกเนาะครับ วิธีการใส่ใส่เอาไว้จั่งซี้ละแล้วแต่ยถากรรม <laughs>
โอ้ยเดี๋ยวขึ้นจังไหนมันละขวดมันก็ลงยากงานลงก็ได้
หายใจได้บ่ล่ะ ข้อยนึกว่าผู้ใดมาปักเบ็ดเห็นไม้ไว้สั่นไว้อ๋อใส่ลอยไว้จั่งซี้ล่ะ
อืม
เอาครับ วิธีการใส่ก็จั่งซี้ละเดี๋ยวอีกเจ็ดหลังนะครับบัดนี้อีกหกหลังใส่แล้วก็มื้อเช้านะครับ มาลุ้นกันว่าสิได้หรือบ่ได้นะครับ <laughs> ครับผม
เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเบิ่งหม่องใส่เอาโลดเด้อพี่น้องเลยสั้นก็สั้น
ยายตูนะครับ พี่สาว พี่สาวคนที่เจ็ดคนเนาะคนที่ห้า
ว่า
หกเอาพี่สาวคนที่สี่นะจำผิดจำถูก <laughs> อ่าหลังที่สองหลังที่สองใส่ห่างกันบ่มา
ห่างก็ได้เด้อ
เจ็ดหลังหุ่นเด้ล่ะยายตัวมันสิพอบ่ล่ะ
คุณเด้อทางนี้อันนี้มาใส่ให้หนามซื่อ
สะสาเกษตรอิสานบ้านยายตุ บ่แม่นบ้าน ทุ่งนายายตุ
บ้านตัวบ้านเลขที่มีอยู่
อ่ามันก็อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ นะครับบรรยากาศ ยามมื้อแลง บ้านสวนใกล้ภูเขานะครับบ้านภูภูเขาพร้อมสวนยางพร้อม เต็มเลยครับมีแต่ป่ายางแหละครับอยู่แถวนี้ เอาครับเฮาใส่ให้เบิ่งสองหลังนะครับ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันมื้อเช้า ครับผม สวัสดีครับ เฮามายามกุ้งรอบดึกนะครับ ใส่ไว้ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งเนาะตั้งแต่หกโมงแลง ผลสรุปนะครับ หมาครับเมียนให้เบิดทุหลังนะครับแปดหลังเจ็ดหลังแปดหลัง เจ็ดหลังนะครับ เบิ่งสภาพครับ ขาดเบิด บ่เหลือหยังนะครับอันนี้เหลือเศษเศษมันนะครับ ยามบ่ได้ใส่บ่ได้อีกนะครับหมา เมียน ขาด นี่ครับ มันเอาขึ้นมาให้ฟังเบิด หลังนะครับ สรุปแล้ว <laughs> หมาเมียนให้เบิดสุหลัง โอ้ยหาแดกดากมึงเอ้ย ว่าจะไปฝานหมกฮุงทานะครับ ว่าจะไปก้อยใส่ตำฮุง วานใส่ตำฮุงนะครับ ความฝัน พังเบิด โอ้ยเบิ่งเอารถพี่น้องเลย เอาขึ้นมาฟังไว้ให้เบิดสุหลังนะครับเบิ่งสาครับยางลงไปเอาคาบขึ้นมาเบิดเลยนะครับ สภาพนี้แหละครับขาดเบิดสุหลัง โอ้ย เฮ็ดกูจิบหายแท้เนาะหมานี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สรุปแล้ว บ่ได้กินนะครับ <laughs> โอ้ย เอาครับส่ำนี้แหละพี่น้อง หมาเมียนให้เบิดแล้ว โอ้ นี่ครับ บักนี้ครับบักโตกินกุ้ง ห้อยหลักฐานเปียกๆเลย บักนี้บ่ลง นี่ตัวหนึ่ง บักแฟนตา ปาโทมึงนี่ หลักฐานเต็มโตเลยสูสองโต นอกนั้นเขาบ่ลงกัน หลายครับมา เอ้ย สูมาเฮ็ดอวสานกุ้งฝอยกูคักแต่บัดนี้ สองตัวเลยครับตัวนี้ กับตัวนั้น โอ้ย เอาบ่ได้กินแล้วครับพี่น้อง <laughs> เฮ้ย ฝานหมกฮุงถ่ายอย่างดี เอาแนวมาแก้ข้าวก่อนตัวสนะ นี่ครับ บกแงน